สารบ้าญบทที่ 1 วันนี้จะมาแนะนำต้นไม้ที่ปลูกในบ้าน ทั้งต้นที่ฟอกอากาศได้และรากไม่ทำลายโครงสร้างบ้าน ใครที่กำลังเล็งจะปลูกต้นไม้ในบ้านอยู่ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ และถ้าใครนะคะอยากสร้างบ้านในเชียงใหม่ ต้องที่ดูบ้านเลยค่ะ เพราะเรื่องบ้านให้ดูบ้านดูแล สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสารบ้าญ รายการที่จะนำสาระและทริคดีๆ เกี่ยวกับเรื่องบ้าน มาเล่าสู่กันฟัง เหมือนเป็นสารบัญของเรื่องบ้านค่ะ แป้งเชื่อว่าคนมีบ้านทุกคนเนี่ยพอมีบ้านแล้วก็อยากจะปลูกต้นไม้สวยๆ แบบที่ตัวเองชอบ เพื่อเติมเต็มพื้นที่สีเขียวภายในบ้านของเรา และยังเป็นกิจกรรมยามว่าง ให้เราได้ใช้เวลาอยู่บ้านแบบเพลินๆด้วยค่ะ แต่จะปลูกต้นไม้อะไรที่จะดูแลง่าย และไม่ทำลายโครงสร้างบ้าน วันนี้สารบ้าญเลยจะมาบอกทริคดีๆสำหรับคนที่อยากปลูกต้นไม้ทั้งในบ้านและนอกบ้าน ต้นไหนเหมาะกับการปลูกในบ้านเพื่อบำบัดอากาศ ต้นไหนเหมาะกับการปลูกนอกบ้านที่รากจะไม่ทำลายโครงสร้างบ้าน วันนี้แป้งจะพาทุกคนไปที่ตลาดต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ ตลาดคำเที่ยงนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตามแป้งไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดคำเที่ยงค่ะ ที่นี่นะคะเขาขึ้นชื่อเรื่องต้นไม้มากๆ หลายๆคนเนี่ยคงเคยมาซื้อต้นไม้ที่ตลาดคำเที่ยงกันแล้ว แต่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าร้านไหนจะมีต้นไม้ชนิดที่เราอยากได้นะ เดี๋ยวตามแป้งไปดูข้างในกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านวนารมค่ะ ที่นี่นะคะมีต้นไม้ให้เลือกซื้อเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแป้งเนี่ยขอเริ่มที่ต้นไม้สำหรับปลูกในบ้านกันก่อนนะคะไม้ประดับที่สำหรับปลูกในบ้านชนิดแรกที่แนะนำเลยเนี่ยก็คือต้นพลูด่างค่ะ พลูด่างนะคะเป็นพืชที่ปลูกง่าย ปลูกได้ทั้งในน้ำและในดิน อยู่ได้ทั้งในโหลแก้วหรือกระถางทั่วไป และยังเป็นต้นไม้ที่ช่วยดูดสารพิษในอากาศ ดังนั้นถ้าทุกคนปลูกต้นพลูด่างในบ้านหรือในอาคาร ต้นไม้ต้นนี้จะช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์มากขึ้นด้วย และที่สำคัญนะคะพลูด่างเนี่ยถือเป็นพืชที่ปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคล เพราะหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าต้นพลูด่างช่วยเสริมบารมีคุ้มครองให้คนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุขได้ด้วยค่ะ เอาใจสายมินิมอลกันบ้างค่ะ วันนี้เรามีต้นไม้ต้นเล็กน่ารักแต่ฟอกอากาศได้ดี นั่นก็คือต้นลิ้นมังกรค่ะ ลิ้นมังกรหรือต้นดาบพระอินทร์เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวที่มีมากกว่า 70 สายพันธุ์ ช่วยฟอกอากาศและสามารถกรองสารพิษต่างๆได้ ถ้าวางไว้ในห้องนอนจะปล่อยออกซิเจนในเวลากลางคืน ช่วยให้หายใจได้ดีขึ้นขณะนอนหลับค่ะ น้องลิ้นมังกรเนี่ยมีความทนต่อสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้ง สามารถปลูกในพื้นที่ที่แดดแรงจัดได้หรือปลูกในร่มก็ได้นะคะ แต่ต้องได้รับแสงเพียงพอ และต้นไม้อีกต้นที่ปลูกในบ้านที่แป้งอยากจะแนะนำให้ทุกคนในวันนี้ เขามีรูปลักษณ์ที่สวยงามค่ะ สามารถปลูกได้ทั้งภายในและภายนอกอาคาร นั่นก็คือต้นมอนสเตล่าค่ะ ชื่อนี้ใครที่เป็นสาวกต้นไม้เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนค่ะ ด้วยรูปลักษณ์ใบที่สวยงามจนได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งใบไม้ แถมยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศได้ด้วย คนจึงนิยมเอาไปปลูกไว้ภายในบ้าน เพราะนอกจากจะช่วยเสริมความสวยงามให้ห้องของเราแล้ว ยังช่วยฟอกอากาศได้ยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ มอนสเตล่าเป็นพืชที่ไม่ชอบแสงแดดจัด การวางไว้ในที่ที่มีแดดโดยตรงอาจจะทำให้ใบไหม้ได้นะคะ สำหรับต้นไม้ฟอกอากาศในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณร้านวนารมค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำต่อไปนะคะ เราจะไปดูต้นไม้สำหรับปลูกนอกบ้านกันนะคะ ว่าต้นไหนนะคะจะไม่ทำให้โครงสร้างบ้านของเราเสียหาย เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านพันไม้บ้านสวน ซึ่งเป็นร้านที่อยู่ในตลาดคำเที่ยงเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันข้างในดีกว่าว่าจะมีต้นไม้อะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ ก็คือต้นล่ำซำหรือว่าต้นหูหนูค่ะ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางจนถึงขนาดใหญ่ สามารถโตได้สูงถึง 20 เมตร มีลักษณะคล้ายกับต้นหูกระจงค่ะ มีลักษณะใบเรียงตัวสวยเขียวชอุ่มตลอดทั้งปี เหมาะกับการจัดวางเพื่อประดับและให้ร่มเงา ต้นล่ำซำเหมาะทั้งพื้นที่จำกัดและพื้นที่กว้างที่มากไปกว่านั้นก็คือ ต้นล่ำซำยังมีชื่อที่เป็นมงคลตามความเชื่อแล้ว การปลูกต้นล่ำซำเอาไว้ในบ้านจะนำพาความเจริญรุ่งเรือง และความประสบสำเร็จมาสู่ผู้พักอาศัยตามชื่อล่ำซำอีกด้วยค่ะ เอาใจคนชอบดอกไม้กันบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ต้นลีลาวดีค่ะ ต้นลีลาวดีนะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ ที่มีดอกไม้สวยๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนละมุนค่ะ มีขนาดความสูงตั้งแต่ 0.9 ถึง 1.2 เมตร ไปจนถึง 12 เมตรเลยค่ะ พันธุ์ที่นิยมปลูกเพื่อจัดสวนและตกแต่งภูมิทัศน์มากที่สุดนั่นก็คือพันธุ์ขาวพวงค่ะ พันธุ์ขาวพวงเป็นพันธุ์ดั้งเดิมที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว และยังออกดอกได้ตลอดทั้งปีด้วยค่ะ และต้นสุดท้ายที่เราอยากจะแนะนำทุกคนกันในวันนี้ก็คือต้นกันเกราค่ะ ต้นกันเกราเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางจนถึงขนาดใหญ่ มีความสูงตั้งแต่ 10 เมตรจนถึง 15 เมตร และอาจสูงถึง 25 เมตรด้วย ส่วนใหญ่เนี่ยนิยมปลูกเอาไว้เพื่อให้ร่มเงาและเป็นไม้ประดับค่ะ ดอกของต้นกันเกรามีสีสันสวยงาม และมาพร้อมกลิ่นหอมเย็นชวนชื่นใจค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ดอกของต้นกันเกราเนี่ยยังสามารถเอามาใช้เป็นยาสมุนไพรรักษาโรค และบำรุงธาตุได้ด้วยค่ะ และสำหรับต้นไม้ที่ปลูกนอกบ้านวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณร้านพันไม้บ้านสวนนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำให้กับเราด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาดูต้นไม้ที่ร้านได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นต้นไม้ที่แป้งและสารบ้านนำมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันค่ะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบและถูกใจกันนะคะ และถ้าใครนะคะอยากสร้างบ้านในเชียงใหม่ พร้อมบริการจัดสวนหน้าบ้าน คาเฟ่ ออฟฟิศ ต้องที่นี่เลยค่ะ ดูบ้านบริการรับสร้างบ้านมืออาชีพ ที่พร้อมจะสร้างบ้านให้คุณได้ทุกแบบทุกสไตล์ ควบคุมงานโดยสถาปนิกและวิศวกรมืออาชีพ ที่พร้อมรังสรรค์บ้านในฝันของคุณให้ตรงตามแบบ งานเนี้ยบตรงปก เป๊ะ สนใจสร้างบ้านสามารถติดต่อดูบ้านได้ทุกช่องทางค่ะ เพราะเรื่องบ้านให้ดูบ้านดูแลค่ะ แล้ววันนี้นะคะ สารบ้านก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากให้เรามาให้ความรู้เรื่องไหนเกี่ยวกับบ้านอีก สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ และที่สำคัญขอฝากทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามดูบ้านไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ